มีพี่ๆหลายคนเลยนะครับที่ inbox กันเข้ามาถามว่าคุณหมอโอฬาริกเนี่ยตัดแว่นเป็นสเปคอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสเปคแว่นของคุณหมอให้ฟังครับว่าคุณหมอเนี่ยเขาใช้สเปคยังไงครับ เริ่มต้นจากตัวกรอบเลยนะครับ ตัวกรอบตัวนี้เป็นแบรนด์ icberlin ชื่อรุ่นว่า Leo สี Gunmetal ตัวนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ หน้าแว่นจะกว้างอยู่ที่ 49 ตัวเลนส์จะสูงที่ 41 จมูก 25 ขาแว่นยาว 145 ครับ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์ขนาดหรือว่าน้ำหนักเนี่ยเหมาะสำหรับทำเลนส์ progressive มาก ๆ เลยครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของตัวเลนส์ ตัวเลนส์คุณหมอใช้แบรนด์ Essilor ครับ ชื่อรุ่นว่า Varilux XR Pro ตัวเนี้ยของคุณหมอสายตาค่อนข้างเยอะ เราเลยจัดทำให้เป็นย่อบาง 1.67 คุณหมอเนี่ยต้องการเลนส์ที่ออกแดดเปลี่ยนสีได้ เวลาที่จะไปทำ activity outdoor ครับ ตัวนี้เปลี่ยนสีออกมาเป็นสีเทาดำ ก็ต้องบอกว่าเป็น progressive ตัวท็อปของทางร้านเลยนะครับตัวนี้ ซึ่ง progressive ตัวนี้นะครับจะเป็น progressive ที่เราใช้ AI เข้ามาในการวัดสายตาด้วยครับ และนี่ก็คือสเปคแว่นของทางคุณหมอครับ ใครที่อยากมาตามรอยคุณหมอเนี่ยเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ